ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินเข้าไปในโชว์รูมที่เต็มไปด้วยแสงไฟสีขาวสะอาดตา เสียงเปิดประตูเบาๆก็ดังขึ้นและตรงหน้าคุณคือรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ดีไซน์ล้ำสมัยไฟหน้าเฉียบคมเส้นสายตัวถังดูพริ้วไหวเหมือนงานศิลป์ และกลิ่นใหม่ของรถก็ลอยมาแตะจมูกแบบที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณเอื้อมมือไปแตะที่ประตูรู้สึกถึงผิวสัมผัสอันแข็งแรงแต่หรูหรา แล้วทันทีที่ประตูเปิดออกภายในห้องโดยสารก็เผยตัวออกมาราวกับโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่ผสมผสานเทคโนโลยีความสะดวกสบายและความปลอดภัยไว้ในที่เดียวนั่นแหละคือความรู้สึกแรกที่หลายคนได้สัมผัสเมื่อเจอ BYD Atto สาม รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมทั้งในไทยและอีกหลายประเทศ ไม่ใช่แค่เพราะดีไซน์แต่เพราะสมรรถนะและฟีเจอร์ที่เหนือความคาดหมาย จนทำให้คุณอดถามไม่ได้ว่าทำไมรถคันนี้ถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก BYD Atto สาม แบบลึกซึ้งทุกมุมทุกความรู้สึกทุกประสบการณ์เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณจริงหรือไม่ BYD Atto สาม เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งสไตล์ เทคโนโลยีและการใช้งานที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน ความโดดเด่นแรกคือดีไซน์ภายนอกที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตทันสมัย เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลม พร้อมไฟหน้าเลดแบบคมชัดที่มองเห็นได้อย่างโดดเด่นแม้ในระยะไกล เมื่อขับอยู่บนท้องถนน BYD Atto สาม ให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรประดับพรีเมียมมากกว่ารถไฟฟ้าจีนทั่วไป ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายคนตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ภายในห้องโดยสารของ Atto สาม ถูกออกแบบให้กว้างขวางและดูทันสมัยมาก เบาะนั่งถูกออกแบบแบบสปอร์ตโอบรับสรีระทำให้เวลานั่งขับนานๆก็ไม่รู้สึกเมื่อยวัสดุภายในเป็นแบบนุ่มมือและมีงานดีไซน์ที่โดดเด่น เช่นสายยางดนตรีบริเวณแผงประตูซึ่งไม่เพียงแต่ดูเท่แต่ยังเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ Atto สาม แตกต่างจากรถคันอื่นๆ หน้าจอหมุนได้ขนาดใหญ่ก็เป็นหนึ่งในจุดเด่น เพราะสามารถเลือกแนวตั้งหรือแนวนอนได้ตามความถนัด ช่วยให้การใช้งานแผนที่หรือความบันเทิงต่างๆ สะดวกขึ้นมาก เมื่อพูดถึงสมรรถนะ BYD Atto สาม ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังเพียงพอทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งตอบสนองไวแทบไม่มีเสียงจากเครื่องยนต์ทำให้บรรยากาศขณะขับขี่เงียบและสบาย ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็ถือว่ายอดเยี่ยม โดยเฉพาะรุ่น Extended Range ที่สามารถวิ่งได้ไกลจนไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ แบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ก็มีชื่อเสียงด้านความปลอดภัยที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ขับออกถนน ระบบความปลอดภัยใน Atto สาม จัดเต็มแบบรถราคาหลักล้านทั้งระบบเตือนการชนระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับจุดบอดทำให้การขับในเมืองที่การจราจรค่อนข้างหนาแน่นเป็นเรื่องง่ายขึ้น รถจะช่วยแจ้งเตือนและช่วยควบคุมบางส่วนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หนึ่งในเหตุผลที่คนไทยชอบ BYD Atto สาม คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำมากเพราะรถไฟฟ้าไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไม่มีชิ้นส่วนสึกหรอมากเหมือนรถน้ำมัน ทำให้ค่าใช้จ่ายรายปีถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงราคาชาร์จไฟต่อครั้งก็ประหยัดกว่าการเติมน้ำมันมาก ทำให้หลายครอบครัวลดค่าใช้จ่ายได้จำนวนไม่น้อยเมื่อเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า อีกสิ่งที่คนพูดกันเยอะคือประสบการณ์ขับที่รู้สึก ลื่นและสบาย ช่วงล่างถูกปรับมาให้เกาะถนนดี เวลาเข้าโค้งก็รู้สึกมั่นคงและการเร่งแซงบนถนนใหญ่ก็ทำได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องลุ้นเหมือนรถกำลังน้อยๆ เมื่อต้องขับบนทางด่วนรถก็ยังคงนิ่งและเสียงลมน้อยทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อย ในด้านความคุ้มค่า BYD Atto สาม ถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่คุ้มที่สุดในตลาดตอนนี้ เพราะราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา ทั้งงานประกอบความพรีเมียมภายในระยะทางวิ่งและระบบความปลอดภัยที่ไม่ต่างจากรถราคาสูงกว่าหลายแสนบาท ทำให้หลายคนมองว่า Atto สาม คือรถที่ทำให้ตลาดรถไฟฟ้าในไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อพูดถึงการชาร์จ Atto สาม รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ที่บ้านและ ดี ซี Fast Charge ที่สถานีสาธารณะทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกชาร์จตามความสะดวก เช่นชาร์จตอนกลางคืนที่บ้านหรือชาร์จระหว่างเดินทางในสถานีที่รองรับ แม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่เวลาชาร์จถือว่าเร็วและไม่ทำให้ชีวิตประจำวันสะดุด ทำให้ผู้ใช้ใหม่ๆ รู้สึกสบายใจขึ้นในการเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าเต็มตัว ดีไซน์ไฟท้ายของ Atto สาม ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ตัวรถโดดเด่นในตอนกลางคืน ไฟเส้นยาวพาดทั้งด้านหลังทำให้รถดูสปอร์ตและมีเอกลักษณ์มากขึ้น เวลาเบรกหรือเปิดไฟเลี้ยวทุกอย่างดูชัดเจนและสวยงามให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถระดับสูงกว่า ภายในรถยังมีระบบเสียงคุณภาพดีที่ทำให้การฟังเพลงระหว่างเดินทางเพลิดเพลินมากขึ้น หน้าจอแสดงผลชัดเจนและรองรับระบบสั่งการต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการล็อก ปลดล็อกการเช็คสถานะแบตเตอรี่หรือการเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างมาก สำหรับพื้นที่ด้านหลังก็กว้างพอสำหรับผู้โดยสารแม้จะเป็นคนตัวสูง เบาะหลังก็นั่งสบายไม่อึดอัดและยังมีพื้นที่เก็บของท้ายรถที่ใหญ่พอสำหรับการใช้งานทั่วไป เช่นกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์กีฬาหรือของช้อปปิ้งจำนวนมากทำให้เหมาะกับทั้งครอบครัวและคนที่ใช้รถสำหรับงานประจำวัน อีกอย่างที่หลายคนชอบคือความรู้สึก ทันสมัยและล้ำของภายในรถเพราะฟีเจอร์แทบทั้งหมดควบคุมผ่านหน้าจอ จึงทำให้ส่วนกลางของรถดูเรียบง่ายแต่มีความพรีเมียม ปุ่มต่างๆก็ถูกจัดวางอย่างดีไม่รกตาทำให้ผู้ใช้ใหม่ปรับตัวได้เร็ว เมื่อดูภาพรวมแล้ว BYD Atto สาม คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการก้าวสู่โลกของ อี วี อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องประสิทธิภาพหรือการใช้งาน เพราะรถคันนี้ให้ครบทั้งดีไซน์ การประหยัดความปลอดภัยและประสบการณ์ขับที่เหนือความคาดหมาย เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นใช้ อี วี และคนที่ต้องการอัปเกรดรถคันใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ BYD Atto สาม กลายเป็นรถที่ได้รับความนิยมจนกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่มียอดขายสูงสุดในหลายประเทศ ไม่ใช่เพียงเพราะราคาแต่เป็นเพราะ ความรู้สึกที่รถคันนี้ให้กับผู้ใช้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นจนถึงทุกครั้งที่ขับออกถนน มันคือรถที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าอนาคตขององค์การขับขี่ยานยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องง่าย สะดวกและสนุกกว่าที่คิดไว้มาก